ให้เกิด dead air ของคอนเสิร์ตได้นะครับ เป็นอาวุธลับนะครับ ปกติแล้วเวลาให้วงไม้เล่นจะไม่ค่อยไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่นะฮะปกติจะไม่หัวเราะก็ร้องตามนะครับ แต่นี่เป็น ผลผลิตที่ เราคัดทิ้ง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเป็นเพลงที่ผมรักมากครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมัน เอ่อพี่ก็วง Groove Rider เคยบอกว่าเพลงที่ดีจะเดินทางไปหาคนฟังเองครับผม
ครับเดินทางนานมากเลยนะฮะจะไม่ถึง
อันนี้หลายอันนี้อันนี้หลายเดือนแล้วครับ
ผมว่า ผม
ปกติ
ว่า
ว่า
เขาขึ้นรถขึ้น
ใส่เข้ามา
ผมว่าในกรณีผมว่าในกรณีรักเอเชียเนี่ยน่าจะใช้รถไฟชั้นสาม
เครื่องบินมานะ
ครับ จอดทุกสถานีเลย
หรืออาจจะเดินผมว่า
เดินนะชัวร์
สักวันหนึ่งคงจะไปเคาะที่หน้าประตูบ้านท่านนะครับ ถ้ามันจะเป็นไปได้ YouTube นะครับผมช่วยได้นะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่ามันมันยากไปรอนานก็โฟร์แชร์เลยนะง่าย รักเอเชียนะครับผมเพลงนี้จากวงไม้และพี่พี่พี่ พี่อะไรนะพี่พี่แบงค์ใช่ไหม Be Easy
พี่แบงค์วงแคสนะฮะ ฟังผลงานเก่าๆบ้างครับคุณเป้ครับ
พี่ เก่าๆของใครครับ
เก่าๆเอ่อถ้ารักเก่าๆของของของอะไรนะ
นั่นไงล่ะ
โอ้โหจะเล่นมุกก็จำไม่ได้ซะด้วย เออเนาะ อ่ะอาจจะเล่นอะไรเดี๋ยวช่วย
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรครับพี่
อย่าเพิ่งถามตอนนี้ผมนึกโซโล่ไม่ออกแป๊บนึง
อ่ะใครใคร
เล่นยังไงวะเพลงนี้มันเล่นยังไงวะ
คุณคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จำได้ใช่ไหมว่าคีย์ดีอ่ะ
อ่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
ถามเมื่อกี้เลยรู้ว่าเป็นคีย์ดี
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าเพลงนี้เป็นเพลงของพี่เพชรโอสานุเคราะห์ครับ
ของพี่เพชร อันนี้ออกแล้วมัน
อ่ะคีย์ดีนะ กองขึ้นก่อนนะ
เออกองขึ้นก่อน
คือเพลงนี้ไม่ได้เล่นนานมาก
เออ
ไอไอไอไม้ขึ้นก่อนกี่บาร์นะ
นะ
แปดบาร์
มา
เออเออ
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวใคร
เป็นวิธีการทำเพลงของเรานะครับ
ใครใครที่ถ่ายวิดีโอไปแล้วกรุณาปิดก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวถ่ายใหม่นะฮะ ตอนที่เราเตรียมกันไม่ต้องถ่ายไปนะฮะ
ไม่ เดี๋ยวไม่ไม่
แปดห้องนะครับช่วยกันนับนะ
ไม่ครับ
แปดห้อง
ไม่ไม่ไม่ฮะ
แปดห้องช่วยกันนับนะ
เอาแปดห้องไม่ไม่คีย์ดีนะตีให้ตีให้ตรงคีย์นะ
พอจะขึ้นพอจะขึ้นบอกผมหนึ่งสองสามเลยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวบอกให้
Ladies and gentlemen, for those who love each other, this is for you. ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะเสกประสานงานให้เธอไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มี ราชรถเลิศเลอฉันมีใจพิเศษ จะคอยจะผ่านคืนนี้ไปฉันเป็นเพียงผู้ชายคนนี้มีแต่ใจมันรักเธอ ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ร่ำรวยใจเงินเร็วร้อนแรงไม่มีหน้าใดเรื่องหนึ่งจะใช้จะสำแดงมีเพียงหัวใจ จะพายจะผ่านคืนนี้ไปฉันเป็นเพียงผู้ชายคนนี้ที่ใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายสมฤดีเราจะเป็นนี้ น้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ เราเราเต็มฝันเมื่อคืนยาวนานร้างหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคนคุณแม่ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายสมฤดีเราจะบินหนี กับน้ำทะเลและแดนกว้าง ดาวกอดฝันกลางคืนยาวนานร้อนหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคนทุกคน ฉันไม่ใช่ผู้พิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ไปก็รักเธอว่าใจไม่ใช่ผู้พิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ไปก็รักเธอ